วุ่นวายมาทั้งวันก็ ขอนั่งหน่อยกันละกัน ไม่หรอกบางทีเห็นคนอื่นนั่งก็ดูเท่ดี เราอยากจะเท่มั่งค่ะ เห็นไหมมีคนเห็นด้วยตบมือเลย ต้องบอกน้องกิตวันหลังเนี่ยต้องดูบรรยากาศนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เราเจอกันอีกแล้วพี่น้องวันที่แปดจะไปไหน วันที่แปดจะไปไหนคะ ไป ไปสภาใช่ไหม วันที่เก้าไปสภานัดกันแปดโมงใช่ไหมคะ ไปให้ทันนะ เขาจะเอากฎหมายไอ้กาสิโนเนี่ย ที่มันผ่านครม.แล้วอย่างเร่งรีบรีบด่วนแล้วอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปมาแล้วตอนที่เขาไปยื่นกับประธานสภาแล้วมันเร็วมากเลยที่กฎหมายปากท้องประชาชนทำไมมันไม่รีบด่วนแบบนี้ ไอ้นี่มันปากท้องใครอ่ะ ปากท้องทรราชเหรอ ถึงได้รีบด่วนขนาดนี้ พ่อแม่จะตายหรือไงมันถึงต้องรีบ อุ้ยตายขอโทษมีคนเขาบอกว่าดิฉันดุ พูดไม่เพราะ ปกติเนี่ยถามเลยเนี่ยดิฉันมีเพื่อนมาด้วยปกติดิฉันเป็นคนพูดเพราะ แต่เรียนรู้มาว่ากับบางคนเราก็ต้องพูดเพราะกับคนที่เป็นมิตร กับคนที่เป็นศัตรูเราไม่จำเป็นต้องพูดเพราะเลย แล้วยิ่งคนที่เป็นศัตรูกับประชาชนพวกทำลายชาติบ้านเมือง พูดกับมันเพราะเพราะทำไม เสียเวลา เนี่ยเนี่ยแล้วอีกอย่างถ้าใครว่าพูดไม่เพราะนะดิฉันจะบอกให้เข้ามาฟังที่เวทีเลยกองเชียร์เยอะเลยที่จะไม่ให้พูดเพราะ พอบอกจะไม่พูดเพราะเสียงมาเลยใช่ใช่ใช่ พี่น้องอยู่บ้านไม่ได้ยินก็เลยไม่รู้ว่าดิฉันเนี่ยเวลาพูดไม่เพราะเนี่ยถูกยุไง แล้วบังเอิญว่าเป็นคนยุขึ้น ไม่ยุลงท่านก็ไม่เคยยุลงมีแต่ยุขึ้นนะคะ พร้อมหรือยังวันที่เก้า ต้องมีอะไรนะ รองเท้าผ้าใบยังอยู่ไหม ขาดหรือยัง ถ้าขาดแล้วก็ไปซื้อใหม่ ถ้ายังไม่ขาดแปลว่ายังใช้น้อย ต้องใช้ให้มันขาดถึงจะรู้ว่าอันนี้เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ของแท้ บอกเลยสามคู่แล้ว ผ่านมาสามรายการน่ะสามคู่แล้วต้องบอกไปเนี่ยคู่ที่สี่ ถ้าใครไม่มีรู้สึกว่าหัวมันเยอะมาก บางท่านเนี่ยต้องขอเงินลูกไปซื้อลูกไม่ให้ก็มาขอที่เวทีก็แล้วกัน มาขอรองเท้า ต้องมีผ้ารองเท้าผ้าใบกับอะไร ใจถึงถึงจำเป็นมากกว่าด้วย ไม่มีรองเท้าเรายังเดินเท้าเปล่าก็ได้ แต่เราจะไม่เดิน แต่หัวใจใจถึงถึงไม่มีไม่ได้ เพราะเราต้องไปสู้ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนะคะพี่น้อง ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงมากเลย หลายคนเนี่ยรัฐบาลก็ยังประมาทเราเลยโว้ยม็อบมันจุดไม่ติดหรอก มันอยู่ไม่กี่เดือนหรอก มันอยู่ไม่กี่วัน เราอยู่มาตั้งกี่เดือนแล้ว นับซะบ้าง แล้วเราก็ยังจะอยู่ต่อไป จะอยู่ขวางลูกกระเดือกมันอยู่อย่างนี้แหละ อยากจะมา เนี่ยเวลาพูดอย่างนี้ชอบใจนะ พอบอกจะขวางลูกกระเดือกแล้วก็ตบมือเชียร์ อีกหน่อยเนี่ย คนมาขึ้นเวทีพูดเพราะไม่เป็นเลย เพราะว่าถ้าท่านตบมือแล้ว คนคนฟังตบตบมือมือตบ ไอ้คนพูดใจมันก็ขึ้นนะพี่น้อง ท่านอย่าไปยุเขานะ คนมันตีกันก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะถูกยุนี่แหละค่ะ นะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า ตอนนี้เนี่ยบอกให้รัฐบาลเปลี่ยนคำขวัญใหม่ซะ ตอนที่เขาเลือกตั้ง เขาบอกว่าพี่น้องเลือกตั้งเสร็จ เราจะมีกินเร็ว มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนให้ใหม่ หลังจากนี้ไป เราก็จะมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และมีคาสิโน จะมีคาสิโนด้วยห้อยท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย มันจำเป็นสำหรับเขา มันไม่ใช่สำหรับเรา สำหรับเราเนี่ยเราคัดค้านอยู่ สำหรับเขาเนี่ยเขาจำเป็นนะคะ ก็บอกว่าเราเนี่ยขอคัดค้านคาสิโน เท่าที่ท่านรับฟังมาเป็นเดือน ประเทศไหนที่ร่ำรวยเพราะคาสิโนมั่ง ไม่มี ไม่มีประเทศไหนรวยเพราะคาสิโนหรือเพราะมีบ่อน นอกจากมีบ่อนหรือคาสิโนเอาไว้ฟอกเงินแค่นั้น เอาเงินสกปรกเงินที่โกงได้เนี่ย มาแล้วก็มาฟอกเงินให้มันเป็นเงินสะอาด เอาเข้าไปฟอกในบ่อน เข้าไปนี่คุณเป็นเจ้าของบ่อน คุณก็ไปจัดการจึ๊กจักจึ๊กจักออกมาเป็นเงินบริสุทธิ์เป็นเงินสะอาด เขาถึงต้องการจะมีคาสิโน เขาถึงต้องการมีบ่อน ถ้าเป็นกิจการธุรกิจอื่นเนี่ยมันช้า ได้เงินมาเยอะๆเนี่ยโกงมาได้เยอะๆเนี่ย มันไม่ใช่โกงน้อยๆนะพี่น้อง โกงแต่ละครั้งนี่เป็นหลายหมื่นล้าน โกงมาได้ทำอะไรมันถึงจะฟอกเงินออกมาเป็นเงินสะอาดได้เร็ว ใช้บ่อนนั่นแหละ ในการที่จะฟอกเงิน ตัวแทนรัฐบาลฟังอยู่แล้วคนที่กำลังพูดชื่อรัชฎาภรณ์ ประกาศเอาไว้เลยไม่ต้องไปถามใครว่าพูดวันนั้นใครนะพูดวันนั้น ท่านบอกก็เลยชื่อรัชฎาภรณ์ไม่มีปิดบัง แล้วไม่ต้องรู้หรอกว่า ปกติแล้วเนี่ยจะยังไง เดียนชอบมากเลยประธานาธิบดีของจีน เขาบอกว่า สีจิ้นผิงอะค่ะ เขาบอกว่าชาติที่ล้มเหลวคือประชาชนโง่ เป็นทาสนักการเมือง แยกดีชั่วไม่เป็น รัฐบาลคอร์รัปชันหนัก ข้าราชการไม่ทำงาน ความยุติธรรมล้มเหลว คนพวกนี้น่ะเหรอบอกวิธีที่จะหยุดนักการเมืองข้าราชการนายทุนเพื่อไม่ให้ทุจริต มีเพียงวิธีเดียวค่ะคือต้องทำให้เสียชีวิตเท่านั้น แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร โอ้โหบางคนทำท่าอย่างนี้เลยนะคะโหดมากนะคะโหดมาก ดิฉันพูดเฉยๆนะท่านเป็นคนตอบรับเองนะ ต้องบอกรัฐบาลบอกตำรวจสันติบาลแถวนี้ดิฉันพูดทิ้งท้ายพี่น้องอยู่ที่นี่พูดกันเองถ้าอยากได้ตัวมาเอาไปเลยนั่งอยู่นี่ทุกวัน ไม่ได้ท้าทาย ดิฉันมาก็เห็นหน้าเก่าๆเนี่ยแหละนั่งอยู่นี่มาเลยตำรวจสันติบาลทำเนียบอยู่ใกล้ๆเนี่ย เพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องมา ถ้ามันไม่สิ่งชั่วร้ายถ้ามันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองท่านจะมานั่งทนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงนั่งอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้สบาย แล้วคนที่อยู่บ้านนี่ก็ฟังอยู่นะเนี่ย เปิดเขาเรียกเปิดอะไรอ่ะ เราก็ถ่ายทอดใช่ไหมออนไลน์ไลฟ์อะไรน่ะก็นั่งดูอยู่ ขยับตัวไม่เป็นเลยนะเวลานั่งฟังเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนท่านทั้งหลายอีกเหมือนกันว่าที่สีเจิ้นผิงพูดอย่างนี้เนี่ยทำให้ดิฉันคิดอะไรรู้ไหม อยากยืมตัวสีเจิ้นผิงมาอยู่เมืองไทยสักปีหนึ่งนะ แต่เมืองจีนก็ไม่ยอมหรอกเขาประเทศใหญ่ประชากรก็เยอะปัญหาเขาก็เยอะแต่เขาไม่ได้ทำอะไรมากมายเดือดร้อนอย่างเราเพราะรัฐบาลก็เอาจริงของเราเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะรัฐบาลมันทำเอง มันก็เลยปราบไม่ได้ ขอยืมสีเจิ้นผิงสักปีหนึ่ง รับรองพวกนี้ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยหรอกไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไหมเพราะสีจิ้นผิงบอกว่าต้องทำให้เสียชีวิตเท่านั้น ปกติเราก็ไม่ใช่คนโหดร้ายนะ แต่ฟังอย่างนี้ดูความชั่วร้ายแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็สมกันน่ะ เพียงแต่บ้านเรามันไม่มีคนทำไอ้คนที่มันทำชั่วทำผิดน่ะมันเป็นรัฐบาลซะเอง ก็ดูสิแม้กระทั่ง เราก็บอกว่าเราให้โอกาสมากเลยนะไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าเขาก็เร่งเดี๋ยวเราก็ได้เร่งทำแล้วไปทวงแล้วก็ไปทวงอีกปรากฏว่าเขาก็บอกว่าอ้าวตอนนี้อยู่ที่แพทยสภาแพทยสภาว่าเดือนเมษาที่จะออกตอนนี้ไม่ทันละ เพราะว่าแพทยสภาบอกว่าต้องเลื่อนไปอีกเพราะว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจยังไม่ส่งเอกสารมามึงไม่ใช่มึงคุณมีเอกสารอะไรนักหนา โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่ได้นอนสักคืนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยเขาก็ว่าไม่ได้อยู่แล้วโรงพยาบาลเป็นบ้าอะไรถึงบอกว่าส่งเอกสารไม่ทันเอกสารเยอะมากเลย เศษกระดาษนะสิที่มันเยอะนะมันเลยอ่านไม่ออกเพราะมันไม่มีตัวหนังสือให้อ่านต้องไปนั่งเดาหรือไม่งั้นต้องไปเขียนใหม่ พี่น้องเราก็ไม่ทนอยู่แล้วไอ้แบบนี้เนี่ยพี่น้อง แล้วก็เลยบอกว่า เจออย่างนี้เข้าเนี่ย เราก็พูดยาก คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่า รู้จักภูมิธรรมไหม ถ้าเป็นอาจารย์ติ๊กมาลีรัตน์มาท่านอดีตสวต้องบอกน้องชายพี่ปุ๊ ไอ้คนอย่างนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องบอกว่าน้องชายมาลีรัตน์ ไม่มีใครอยากรับเป็นน้องชายหรอก สมัยก่อนเนี่ยสมัยหลังสิบสี่ตุลาเขาเป็นเขาเป็น กรรมการของนิสิตจุฬา เขาก็น่ารักสมัยนั้นน่ะมันไม่มีผลประโยชน์ไงตอนนี้เนี่ยพอมาเป็นรัฐบาลมามีทั้งผลประโยชน์มีทั้งอำนาจมันบ้าแหละพี่น้อง ภูมิธรรมบอกว่าสถานบันเทิงครบวงจร ฟังไว้นะคะเขาเรียกสถานบันเทิงครบวงจร สร้างรายได้เพิ่ม รับมือกับมาตรการภาษีสหรัฐ ท่านก็ทราบแล้วเวลาวิทยากรท่านอื่นถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์เขาก็จะมาพูดบอกตอนนี้สหรัฐเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไอ้ภาษีเศรษฐกิจเขาแย่เขาก็จะขึ้นภาษีเวลาประเทศอื่นๆเนี่ยทำมาค้าขายกับเขาเนี่ยขึ้นภาษี ทีนี้เขาก็บอกว่าประเทศไทยก็จะกระทบกระเทือน ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเพิ่งจะมาพูดวันนี้ว่าสถานบันเทิงครบวงจรสร้างรายได้เพิ่ม ให้รับมือกับมาตรการภาษีของสหรัฐ แต่อีกแค่นี้มันรับไม่ได้หรอกสติปัญญาแค่นี้น่ะ มันกระทบไปหมดนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยบอกโอ้มันก็คิดได้ขนาดนี้เนาะคิดไปคิดมามันมั่วนะพี่น้อง สถานบันเทิงอ่ะ ถามว่าเป็นของใครแล้วคุณจะได้สักเท่าไหร่กันคุณเก็บภาษีได้สักเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะเก็บเงินเข้ากระเป๋าคุณ เขาก็บอกแล้วไงว่า ไอ้ไอ้เงินที่ได้ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะได้มาเข้ากระเป๋าตัวเองนี่แหละ มันก็จะเอามาเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่มี ประเทศไหนหรอกที่รวยเพราะบ่อน แล้วคุณก็บอกว่ามันมีทั้งอะไรนะ entertainment complex ก็คือมันมีการ มีสนามเด็กเล่นด้วยมีอย่างอื่นด้วยความบันเทิงขายของอย่างอื่นด้วยมันมีบ่อนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ไม่ต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกไอ้บ่อนเล็กๆมันก็รวยจะตายอยู่แล้วทุกวันนี้เนี่ย แล้วยิ่งถ้าคุณเปิดอย่างเปิดเผยรัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็ยิ่งทำอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้ แล้วก็ขยายไปได้เรื่อยๆโกงกันก็ได้เคยเห็นบ่อนที่ไหนไม่โกงไหม ท่านดูเลยดูหนังเนี่ยอย่างหนังจีนหนังอะไรเนี่ยมันก็จะมีเวลาเขาเล่นกันเนี่ยถ้าบ่อนที่มันเป็นบ่อนที่มันเป็นทางการเปิดเผยมันก็จะมีชั้นบนมันก็จะมีกล้องถ้าใครชนะจะเอาเงินออกจากบ่อนยากมาก เขาก็จะต้องใช่ไหมเวลาดูหนังเนี่ยเขาก็จะต้องให้คุณอยู่เขาไม่ให้ออกหรอกให้อยู่แล้วก็เล่นต่อจนเสียหมด ถ้าเสียหมดแล้วก็ถีบออกไป แต่ถ้าคุณยังได้อยู่ไม่ออกหรอกมันก็จะมีสารพัดวิธีการเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดนะคะว่ามันจะทำให้ คนที่เข้าไปเล่นเนี่ยร่ำรวยเป็นรายได้เป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่า มีแต่เขาบอกว่านะดิฉันไม่ได้ว่านะ เวลาถ้าใครมาพูดบอกเลยเขาว่า อ่าบอกอาจารย์รัชฎาภรณ์ว่าไงบอกว่าเขาว่าอ่าใครว่าไม่รู้แหละรู้แต่ว่าเขาว่าเออเพราะฉะนั้น จะมาว่าอะไรดิฉันไม่ได้นะเอาคำพูดคนอื่นมาว่าทั้งนั้นแหละ คนอื่นเขาว่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง อย่าลืมนะคะวันที่เก้าต้องย้ำพบกันที่นี่กี่โมง แปดโมงต้องมีอะไรอยู่สองอย่าง รองเท้าผ้าใบ กับใจถึงถึงอ่ะ เสื้อสีขาวเหรอ อะไรนะ อ๋อไม่ใส่สีอื่น เขาคือเราใช่ไหม อ๋อมือตบก็ไม่ให้ ใครไม่ให้ โอเคถ้าเราห้ามเอง เราต้องเชื่อฟังกัน แต่ถ้าคนอื่นห้ามเราไม่ต้องเชื่อฟังมัน แต่นี่เราห้ามเองเราต้องเป็นเอกภาพนะคะ อ่าได้ขาวหมดเลยก็ได้ อืม แหมรู้สึกพี่นี่นั่งข้างหน้านี่จำได้หมดเลยนะ แล้วก็มาทีไรเห็นพี่ก็นั่งข้างหน้านี่ทุกทีเลย ไม่ไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอ ฮะ <coughs> ถึงบ้านตีสอง อ่า ถึง ถึงมีเขาก็ไม่รับ ขึ้นจากตรงนี้ถึงรถเมล์มีเขาก็ไม่รับ อ๋อรับเหรอ เขาไม่กล้าไม่รับใช่ไหม โอเคเนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ นี่แหละเราก็คุยกันไปอย่างเงี้ยว่ากันไปคุยกันไปมีอะไรก็ว่ามานะคะ พี่น้อง จะบอกว่า ถ้า รัฐมนตรีบางคน จะไม่พูดแล้วว่าไอ้นั่นมันชื่อพิชัยนน นริธพันธ์ไอ้หัวปลวก ที่บอกว่าเกษตรกรเป็นภาระของประเทศเขาบอกนะคะ และบอก เราก็ต้องบอกกันว่าถ้าบอกชาวนาเป็นภาระของรัฐบาลจำไว้ให้ดี ชาวนาเนี่ยคราวหน้าก็อย่าเลือกพวกมันเข้ามาเป็นภาระของประเทศชาติ ต้องจำไว้ด้วยไม่งั้นถึงเวลามาเนี่ยนะคะเวลาไปหาเสียงเนี่ย สุดท้ายมากี่บาท ไปเจ๊เคยเมื่อก่อนสมัครสสขึ้นเวทีปราศัยนโยบายข้อหนึ่งนโยบายข้อสองนโยบายข้อสามมีนโยบายอยู่สามข้อพี่น้องอย่างนี้อย่างนี้ พอจบปั๊บพี่น้องบอกอาจารย์ รู้แล้วนโยบายสามข้อนะเข้าใจแล้วแต่ยังไม่เข้าใจข้อสุดท้ายจักบาทจักบาทกี่บาท เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องพวกนี้นะคะว่า จะต้องถ้าใครมันบอกว่าเราประชาชนเกษตรกรหรือประชาชนเป็นภาระของรัฐบาล คราวหน้าอย่าเลือกไอ้พวกนี้เข้ามาเป็นภาระของประชาชน คุณนั่นแหละเป็นภาระของประชาชนฉันไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเป็นภาระให้เราต้องมานั่งไล่อยู่เนี่ยไม่รู้อะไรดีอะไรชั่ว ขนาดเมื่อตะกี้เนี่ยน้องกฤษก็มาอ่านให้ฟังแล้วว่าสภาแคทอลิกเนี่ย เขาว่ายังไง เนี่ยแม้กระทั่ง พุทธ อะไรนะสภาพุทธศาสนาเนี่ย ก็ออกมีแถลงการออกมาเหมือนกันตอนนี้ทุกวงการเลยนะที่จะพูดก็จะพูดออกมาหมดแล้ว ดิฉันชอบอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองพูดอยู่ประโยคหนึ่ง ท่านฟังให้ดีวิเคราะห์ให้ดีอาจารย์เจิมศักดิ์บอกสัตว์ แตกต่างจากสส ก็ตรงที่สัตว์ไม่ยอมให้ตัวที่โง่ที่สุดมาเป็นผู้นำฝูง แต่ต่างกันสสเอาตัวที่โง่นี่โง่ที่สุดมาเป็นผู้นำฝูง ขอโทษนะคะนี่ก็ไม่ใช่รัชฎาภรณ์พูดอีก เอาเข้ามาพูดอ่า เพราะถ้าท่านจะพูดเวลาท่านไปพูดใครด่าใครเนี่ยท่านจะให้รอดท่านอย่าได้บอกว่าท่านด่าเอง เขาเขาฝากมาบอกเขาว่าอย่างนี้ฉันก็เลยพูดตาม มันจะได้มีเพื่อนไงถ้าเขาเอาผิดเราได้เราก็จะได้มีเพื่อน เขาบอกว่า นี่แหละ ไม่มีประเทศไหน คัดเราคัดค้านกาสิโนเพราะไม่มีประเทศไหน ที่รวยเพราะมีบ่อน นอกจากเอาไว้ฟอกเงิน อ่าให้มันได้เงินออกไปจากนี่ไปคุณเอาเงินโกงอะไรมาก็ตามพอเงินออกไปเนี่ยมันเป็นบ่อนถูกกฎหมายนี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้เงินมาอย่างถูกต้องถูกต้องอะไรตอนนี้มันคิด คิด ทุกอย่างว่ามันจะโกงอะไรอย่างไรบ้าง นะเพราะอย่างตะกี้เนี่ยน้องเขาก็บอกว่า ท่านจรัญภักดีธนากุลสสรปีห้าสิบสภาร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบคัดค้านไม่เอาคาสิโนสสรชุดแรกของประเทศไทยคือปีสี่สิบร่างรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ส่งเข้าชื่อมา <coughs> ก็ไม่เอาคาสิโนเหมือนกัน ท่านบอกเลย บอกรัฐบาลเลย เรามีรายชื่อเยอะแยะที่ไม่เอาคาสิโน คุณเอามาให้เราหน่อยสิใครมั่งที่สนับสนุนคาสิโนน่ะหามาสิ เอามาเทียบกันไหมเอามาวัดกันไหมใครมากกว่ากัน ถ้าคุณไม่หน้าด้านซะอย่างเดียวคุณก็จะรับรู้ว่าคนเขาคัดค้านกันทั้งประเทศ วันที่แปดของเราจะไปวันที่เก้าใช่ไหม วันที่แปดตอนเย็น ห้าโมงถึงหกโมงเย็นจุฬารักชาติเขานัดกันที่จุฬา นัดชุมนุมกันที่จุฬา ใครมีลูกมีหลานอยู่จุฬาเราไม่ เราไม่ใช่จุฬาอยากจะไปเอาเสื้อลูกหลานมาใส่ <coughs> เอาเสื้อลูกหลานมาใส่เป็นจุฬากับเขามั่ง ที่นั่นเนี่ยที่จุฬาเขามีอนุสเอ่อเอ่อมีพระรูปมีรูปปั้น อยู่สองรัชกาลรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่หกเขานัดกันที่นั่นแหละลานพระบรมรูปสองรัชกาลที่นั่น สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกานะคะเพื่อจะทำพิธี สักการะ สักการะให้พระองค์ ดลใจให้พวก ผีป่าซาตานพวกนี้เนี่ย ให้มันดลใจให้มันกลับใจซะให้มันอยู่ใน ทำนองคลองธรรมที่ถูกต้อง แล้วเราจะได้อยู่กันอย่างสงบ โปรดทราบว่าคุณไม่มีทางอยู่อย่างสงบได้ตราบใดที่คุณจะฆ่าประชาชนโดยทางอ้อมทั้งทางตรงทางอ้อมนี่แหละบ่อนคาสิโนเนี่ยที่ไหนดีถามหน่อย ตรงไหนตรงไหนเนี่ยในประเทศไทยที่มีดีถ้ามีดีไปบุกทลายเขาทำไม ฆ่ากันตายทำไมอยู่ในนั้นถ้ามันดี ฉันเห็นแต่ว่าเวลาพี่น้องเนี่ยเล่นพนันกันมันยังตีกันเลย นับภาษาอะไรกับคนอื่นแล้วรัฐบาลเนี่ยจะเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ได้อย่างไร คุณอยู่อย่างนี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณกะจะเอาผลประโยชน์ เอาภาษีเหรอหรือเอาอะไรเปล่ายังไงคุณก็ต้องเป็นเจ้ามืออยู่เองเพียงแต่ให้คนอื่นเป็นแทน ก็เป็นเจ้ามือแล้วคุณก็ต้องรวยคุณก็ต้อง คุณก็ต้องโกงพี่น้องประชาชนไม่โกงมันจะรวยได้ยังไงบ่อนนะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า อย่าลืม เขาบอกว่า เห็นข่าวบ้างไหมรัฐบาล ว่าประชาชนหลากหลายกลุ่มออกมาคัดค้านคาสิโน แล้วยังจะดื้อด้านทำให้ได้ไปทำไม ฟังเราบ้าง ไอ้ที่ตัวเองพูดอะไรเนี่ยให้เราฟังให้เราฟังไม่ฟังจับเราไม่ฟังทำร้ายเราไม่ให้เราไปเราไปเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเนี่ยก็ยังมาสกัดเรา ก็ฟังเราบ้างสิเราสกัดมั่งได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะนี่แหละเป็นกำลังใจให้ทุกท่านป้ายห้านาทีมาแล้ว วันนี้งอนละเดี๋ยวจะลงไม่รอห้านาทีละ นะคะไม่ได้งอนหรอก พอดี เสียงไม่ค่อยดี เสียงไม่ค่อยดีร้องเพลงก็ไม่ได้นะคะ ก็ มันก็ฝากฝากท่านนั่นแหละ ว่ายังไงยังไงเราก็ไม่เอาคาสิโนไม่เอาไอ้คุณจะเรียกสถานสถานบันเทิงครบวงจรหรืออะไรก็ตาม คุณจะสร้างรายได้เพิ่มมันสร้างรายได้เพิ่มให้ตัวเอง อย่าอ้างว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศชาตินะคะ จะมารับมือภาษีมาตรการภาษีสหรัฐคุณต้องไปทำการผลิตคุณต้องไปหาทำอย่างอื่นไอ้นี่นะเหรอขนาด ขนาดไอ้ไอ้อะไรนะเมื่อวันก่อนเนี่ย แผ่นดินไหวอ่ะ แผ่นดินไหวไม่มีข่าวอะไรบอกประชาชนเลย แถมยังนายกยังออกมาพูดพอถูกด่ามากๆว่าไม่แจ้งข่าวไม่ตักเตือนไม่เตือนประชาชนยังออกมาบอกว่าดิฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดยังไง โอ้ตายแล้ว นี่ไงสสไม่ได้เลือกคนที่ฉลาดไปเป็นนายกสู้สัตว์ก็ไม่ได้สัตว์มันเลือกที่ที่บอกว่า สัตว์เนี่ยมันจะไม่เลือกตัวที่โง่มาเป็นหัวมาเป็นจ่าฝูงผิดกับสสเอาคนที่โง่ที่สุดแล้วต้องถือว่าโง่ที่สุด มา มาเป็นจ่าฝูง แล้วตอนนี้เนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็น ออกมาตอนนี้บอกว่ายังไงพอเขาบอกว่าทำไมคุณไม่เตือนเนี่ยในโทรศัพท์มือถือก็ไม่เตือนโอ้ยฉุนเฉียวใหญ่เลยแล้วก็สั่งทั้งกสทชปพอะไรเนี่ย ที่ดูแลเรื่องภัยพิบัติทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายตอนนี้บอกว่าสั่งก็เลยว่า ต่อไปนี้ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นให้แจ้งออกทีวีโดยเร็วที่สุด มีคนถามบอกว่าโทรศัพท์มึงโอ้ไม่ใช่มึง โทรโทรศัพท์คุณก็ยังไม่เตือน ถ้าจะให้ออกทีวีมึงจะให้แบกทีวีไปด้วยเหรอเวลาไปไหนไปไหนอ่ะ ทำไมมันฉลาดน้อยจริงๆเลย ประชาชนอย่างเราเนี่ยย้อนได้ทุกเรื่องเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังเขาบอกว่า ไอ้แผ่นดินไหวเนี่ย มันยังจะมีการสั่นสะเทือนได้ก็เรียก after shock คือหลังจากเกิดเหตุใหญ่แล้วมันอาจจะมีเหตุเล็กๆตามมาได้อีกสองอาทิตย์ โปรดระวังตัว เวลาท่านจะไปไหนมาไหนอย่าลืมว่าเรามีภารกิจร่วมกันก็คือคัดค้านคาสิโนอย่าเป็นอะไรอย่าให้แผ่นดินสูบท่านต้องแจ้งเลยไอ้พวกเมืองไทยมาเลวร้ายกับบ้านเมืองเนี่ยขอให้แผ่นดินสูบมันไม่ใช่มาสูบเรา ฮะ เออนั่นแหละก็ให้สูบนายกก่อนแต่สุดท้ายมาที่ผ่านมาเห็นไหมมันไม่สูบนายกไอ้คนที่ถูกสูบเนี่ยชาวบ้านทั้งนั้นคนงานทั้งนั้น ช่วยเขาก็ไม่ได้ พูดจายังไม่รู้เรื่องยังนุ่งผ้าสิ้นนุ่งกระโปรงไปดู ไปดูไอ้ไอ้ ดินถล่มตึกถล่ม ทำงานไม่เป็นคุณไปบอกสสเลยคุณเลือกใครมาเป็นสสคุณไปถามไปสสที่คุณเลือกเขตคุณเลยถามบอกว่าเป็นมาได้ไงแล้วทำไมสู้สัตว์ก็ไม่ได้สัตว์มันยังไม่เลือกไอ้ตัวที่โง่ที่สุดมาเป็นจ่าฝูง ไม่รู้แหละไม่ต้องบอกว่าพรรคไหนคุณก็ไปบอกกันเอานะคะ นี่แหละหมดหมดเวลาเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าพูดไปพูดมาเราจะโดน เราจะโดนจับติดคุกกันทั้งทั้งหมดค่ะขอบคุณนะคะด้วยความคิดถึงสวัสดีค่ะ